คือตอนแรกก็ไม่ได้กะจะมารีวิว เพราะว่านัดกินเก๊กฮวยกับพี่สาว แต่ว่าพี่สาวป้ายยาบอกว่าร้านนี้มันอร่อยมาก คือมึงต้องถ่าย ถ้ามึงไม่ถ่ายคือมึงจะพลาดหนักมาก สรุป เออจริงว่ะ มันอร่อยติดใจ วาสนาหมูกระทะนะคะ เขาจะเป็นแบบ à la carte ไม่เน้นบุฟเฟ่ต์ เน้นเก๊กฮวยมาเมาท์มอยฉ่ำๆ ราคาก็คือตามเมนูต้นคลิปเลยนะ โต๊ะนี้ก็จะสั่งเป็นหมูกระทะไซส์กลาง โต๊ะนี้เน้นโปรเก๊กฮวยอย่างเดียวค่ะ สำหรับดิฉันไซส์กลางก็ถือว่าเยอะนะ ก็จะได้ผักวุ้นเส้นเท่านั้นที่เห็นตามคลิปเลย ถึงเวลา eat แล้วค่ะ ขอโคเลโคเลไข่ให้เข้าเนื้อก่อน แล้วพี่สาวดิฉันก็คือสั่งส้มตำแซ่บๆมากิน นุ้ย enjoy มาก ก็กินอย่างอร็ดอร่อย คือฟังพี่สาวเมาท์อย่างเดียว คือกูกินอย่างเดียวค่ะ มึงมันเกินคาดกูมาก ปกติกูสายบุฟเฟ่ต์ไม่ใช่สาย à la carte หมูกระทะแบบนี้ ซึ่งมันเปลี่ยนโลกกูไปเลย มันอร่อยกว่าบุฟเฟ่ต์ เห็นไหม เห็นไหม กูชี้ละ กูว่ากูจองอร่อย แล้วก็สั่งปีกไก่ทอดอะไรก็ไม่รู้ ก็คือรสอร่อยเหมือนกัน ถ่ายมาแค่เนี้ย เพราะว่าเก๊กฮวยเข้าปากก็ไม่ได้ถ่ายอีกเลย คือไปลองกินมันอร่อยมาก แล้วก็บวกกับเรื่องนินทานะ คือเลิศ